Nation Channel สถานีข่าว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อัยการมีคำสั่งให้ปล่อยตัวนายการุณสายงามแนวร่วมกลุ่มพันธมิตรในคดีบุกยึดสนามบินสุวรรณภูมิโดยไม่ต้องนำตัวผู้ต้องหามาส่งอัยการจนกว่าอัยการจะนัดฟังคำสั่งว่าจะฟ้องหรือไม่ตำรวจภาคหนึ่งโชว์ผลงานรวบสามโจรในทีมปล้นรถขนเงินธนาคารกสิกรไทยสาขาอินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาผู้ต้องหาสารภาพมีตำรวจระดับพันตำรวจเอกเกี่ยวข้องล่าสุดตำรวจออกหมายจับเพิ่มแล้ว
เลขาธิการมูลนิธิบ้านร้อยสิบเอ็ดวิชิตปลั่งศรีสกุลเดินทางกลับจากไปเล่นกอล์ฟที่เมืองคุนหมิงประเทศจีน ยืนยันไม่ได้พบกับอดีตนายกทักษิณชินวัตรพร้อมจะนัดประชุมใหญ่คนบ้านเลขที่ร้อยสิบเอ็ดในวันพรุ่งนี้
กระทรวงการคลังอาจยืดเวลาโครงการคืนเงินภาษีสรรพสามิตแก่ผู้ซื้อรถยนต์คันแรกออกไปอีก สาเหตุมีผู้มาขอใช้สิทธิ์เพียง สองหมื่น รายจากเป้าที่ตั้งไว้ว่าจะมีผู้ใช้สิทธิ์ไม่ต่ำกว่า ห้าแสน ราย
สมาคมค้าทองคำเผยราคาทองคำเปิดซื้อขายครั้งที่หนึ่งราคาปรับลดลงหนึ่งร้อยบาทจากปิดตลาดเมื่อวานทองคำแท่งขายออก สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาททองรูปพรรณขายออก สองหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบ บาท
ประธานาธิบดีลีมยองบักเริ่มการเยือนพม่านานสองวันเมื่อวานนับเป็นผู้นำเกาหลีใต้คนแรกที่เยือนพม่าใน ยี่สิบเก้า ปีเขาได้พบหารือกับประธานาธิบดีเต็งเส่งแล้วและจะพบกับนางองซานซูจีสสฝ่ายค้านในวันนี้ รัฐมนตรีคลังกลุ่มยูโรโซนเห็นพ้องในการประชุมเมื่อวานว่าไม่คิดขับกรีซออกจากกลุ่มและจะยืนหยัดเคียงข้างกรีซที่เป็นชาติสมาชิกแต่ก็ย้ำให้รัฐบาลกรีซดำเนินมาตรการรัดเข็มขัดตามเงื่อนไขแลกเงินกู้ช่วยเหลือ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ยันพร้อมช่วยตำรวจสน.ฉลองกรุงที่ได้รับผลกระทบจากขยะส่งกลิ่นให้แพทย์ตรวจร่างกายอย่างละเอียดรักษาเต็มที่เร่งทำความเข้าใจชาวบ้านเรื่องสารพิษอันตรายเล็งหารือกทมแก้ไขระยะยาวกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประกาศยุติพื้นที่ภัยแล้งกรณีฉุกเฉินสี่จังหวัดจากทั้งหมดห้าสิบเอ็ดจังหวัดระบุทั่วทุกภาคจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นในช่วง สิบหกถึงสิบเก้า พฤษภาคมนี้พร้อมสั่งการจังหวัดต่างๆเตรียมพร้อมป้องกันอุทกภัย วาตภัย ดินถล่มและคลื่นลมแรงผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเผยพายุฤดูร้อนพัดถล่มสกลนครรวม สิบหก อำเภอจาก สิบแปด อำเภอบ้านเรือนประชาชนเสียหาย สองพัน หลังคาเรือนประเมินความเสียหายเบื้องต้น สามสิบ ล้านบาทสำนักเฝ้าระวังแผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยารายงานเกิดแผ่นดินไหว สี่จุดหนึ่ง ริกเตอร์ที่พม่าศูนย์กลางที่มณฑลยูนานประเทศจีนยังไม่มีรายงานเตือนภัยไร้เจ็บไร้ตาย
Nation Channel ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น